อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอยู่ในเขตท้องที่อำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มสัก และอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ รวมถึงอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นแนวเขตกั้นระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือ สภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นเทือกเขาสูง มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นต้นน้ำลำธาร มีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามหลายแห่ง โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปี จะสามารถเยี่ยมชมความมหัศจรรย์ป่าเปลี่ยนสีเป็นสีแดงสลับเขียวที่สวยงาม ป่าเปลี่ยนสีตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 63 ถึง 70 ของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 สายหล่มสักชุมแพ บริเวณผืนป่าแห่งนี้เป็นป่าผสมผลัดใบ ซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปี ต้นไม้บริเวณนี้ก่อนที่พันไม้จะผลัดใบ จะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติของป่าเปลี่ยนสีที่สวยงามน่าชมยิ่ง โดยเฉพาะที่ภูหลังกงเกวียน จุดที่มองเห็นภูหลังกงเกวียนได้ชัดเจนที่สุดคือบริเวณกิโลเมตรที่ 61 บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ซึ่งในช่วงนี้ต้นไม้ต่างพร้อมใจกันที่จะเปลี่ยนสีใบ จากสีเขียวเป็นสีเหลืองแดง ก่อนที่จะปิดใบร่วงหล่นในเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อลดการสูญเสียน้ำเป็นการปรับตัวรับความแห้งแล้งที่กำลังมาถึง ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม นอกจากจะได้สัมผัสกับความสวยงาม บรรยากาศที่คล้ายคลึงกับต่างประเทศแล้ว ยังได้มีโอกาสสัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์และแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ภายในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว มาพักแรมกางเต็นท์สัมผัสบรรยากาศที่หนาวเย็นกลางขุนเขา โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม ซึ่งในบางปีอุณหภูมิจะลดต่ำถึง 0 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว